ระหว่างที่ผมกำลังเล่น rank กับพี่ๆในทีมนะครับผมอยู่ดีๆแอดวีก็มาท้าชนตี้ของผมซะงั้น
แวนพิกต่อยเลยเหรอโหดจัด
พี่วีบอกจะสร้างห้องแล้วครับ
ไอ้เหี้ยโดนแมนพิก
เลยนะ
ปล่อยเลย
แล้วกูจะห้าสิบดาวไหมเนี่ยวันเนี้ยแต่รอบนี้เขาไม่ได้มาแบบธรรมดานะครับผมเขามากับ
ปล่อย
pro player อย่าง God พี พี และยังมีผู้เล่นกอเลสดูเลอร์ร้อยดาวอย่างโตเกียวเกอร์ด้วยนะครับและยังมีผู้เล่นดีกรีเม็ดส้มอีกมากมายเลยนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าการดวลกับตี้ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับผม line up ตึงขนาดนี้ทีมผมก็ pro player เก่าเหมือนกันเดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
เราแบนอะไรเราแบนอะไรตีมี่เหรอเราแบนปกติใช่ไหม
ตีมี่
แวนปกติแล้วแหละ
เชี่ย มีมีมีคอนพีพีด้วยตัดโดนละมึง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
แวนแก๊กนี่ใช่เลย
เราเจอนักแข่ง
เราเจอนักแข่ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ย
แข่งว่ะเฮีย
เหี้ยนี่แบบเฟิร์สพีค
เมนเมนเมนเขามีเมน
ไม่มึง เขาเขาเมนเขาเมนเมนเขาเขาโหดอยู่อย่าอย่าปรามาท
เอาไปอ๋อ
เอาไอโซหลุดเหรอเอามาดิมาดิ
อยากได้ เออ enzo มาตัวหนึ่ง
เฮียถ้ามึงปล่อย enzo ให้เขาอีกกูบอกเลยสนุกสนานแน่
พอเล่นก็พีพีหลุดว่ะเฮีย
สวยละ
นั่นแหละกูว่า
ปล่อยปล่อยผมไหว
ปล่อย
ว่า
ปล่อยเขาเล่นเออ
ผมไหว ผมไหว
ใจว่ะ
ได้ยินที่ชอบพูดนี้ก็ดีใจว่ะเปิด hayate เลยมั้ยล่ะอันนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ
เปิดเปิดเปิดทายาดักไว้ไหน
เอายาดักเลยใช่ไหม
เออ
ได้นี่
ผมว่าดีนะพี่
ก็ไม่แย่นะเพราะว่า
แครี่แครี่มันโดนแบน
เพราะว่าพี่
ไม่มี
ไปสองตัวแล้วไงไหม
วีเขาน่าจะเล่น carry อ่ะเราหยิบ hayate ได้นะเขาน่าเล่นฟอร์เรน
มันไม่เหลือ
ทีมตรงข้ามเป็น
ไม่เหลือ
วิกเตอร์ยีน่าอะไรนู่นละ
ฝ่ายเลือก
ในนี้
มั้งพลาดหัวคลิป doyser บอกว่าไหวกับก็อตพีพีปล่อยฟอร์เรนให้เลย
เรียบร้อย
เฮีย
ทีมบอกเดี๋ยวแบนให้
<laughs>
doyser บอกปล่อยมาเลยไม่เท่าไหร่
ก็ดีนะเออเพราะว่าทีมเราไม่ไม่ชอบ
ไม่
omen ปะเรา enzo อะ แม่งควักไปแม่งจับสวน
เอาฟอร์เรนออกไปก่อนจับไม่ได้เหมือนกันตัวเนี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง
อืมโหด
doyser
เออ
เราเจอ
บอกอยากเจอทีมบอกไม่ไหวแบนเถอะ
doyser อยากเจอปล่อย doyser เจอวะ
มึงเอาอะไรไปเจอ
อย่าแซวไอ้กูเขา
เฮ้ย
เจน่าดอ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
โอ้
โอ้
ปั๊มที
มีอะไรให้ผมเล่นได้บ้างครับ
หน้าปั๊มดีหน้า
กินเรียวมาครับ
อืมก็เร็วมาชาลอตป่ะที่ดีๆเฟี้ยว
แล้วเราก็เหนื่อยรันดอนหน่อยแต่เดี๋ยวมาได้เลย
เดี๋ยวมา อืม
เดี๋ยวมาน่าจะเฟี้ยวกว่ากูดูละ
หรือพี่จะเล่นม้า
เออเดี๋ยวจะมา
เอามามาเอามามาตัวชอบ
กาวิ
เฮ้ย
พี่ชอบเล่นม้าเหรอ
อย่าบอก
เอ้ย
เอาละกูพลาดหัวคลิปและ
ไม่ไหวอย่าบอก
doyser ชอบเล่นม้า
ไหนของของเขาคือคนไหนนักแข่งบ้างเราจะได้ปรับเวลถูก
คนเดียวเว้ย
นอกจากก็อตพีพี
ชิคเก้นวีครับชิคเก้นวีคนเดียว
เอ็ดวี
คนนี้ตึงสุด
เอ็นบี
คนอื่นนี่ธรรมดาแบบคนอื่นชิคเก้น
คนนี้
ไออีสปอร์ตเลยชิคเก้นวี
วีคนเดียว
แล้วก็มันก็เหลือแค่นั้นแหละเราเลือกกลางไปแล้วไง
ใช่เราเลือกกลาง
เฮ้ยดอนดอนวิ่งมานี่ดอนวิ่งมานี่เฮลเฮลเฮล
เอาตัวเล็กว่ะ
รับได้ไปรับได้
สงสารตัวดิมันไถ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไอ้พนิดพนิดมาด้วย
ออกผลิตแล้วผลิตแล้วผลิต ผลิตแล้วผลิตแล้วผลิตแล้ว เราจะกาชานะ
พี่อยากไปเอาบูเลสว่ะ
เฮ้ยต้องปัด
กูโดนกูโดนปัดโซ่กูโดนปัดโซ่
ปัดโซ่ได้ด้วยเหรอวะ
บนจะตายบนจะตาย
เฮ้ยกูมาเฮ้ยพี่พี่มาเอาเลส
บนเดอะซิปเปอร์บนเดอะซิปเปอร์เหยียบยาหลังบ้านแล้วด้วย
ออกแล้ววะเอาเลสดีกว่าวะน้องคิดกัน
มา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 พี่มันไม่น่ากันได้
ช้าจัดเลย
อืมเล่นสูตรไอ้นี่ที่มอสบอกอะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ตัวเล็กตัว
เอ้ยกูไปซ้อนบนนะเกิดอะไรขึ้น
ข้างบนข้างบนหน้ารีรีรีเลือดละ
คิดว่าไปรีแล้วนะ
กลับมาเขาไม่ฟาร์มแดงกลับมาล่างอีกแล้ว
ไม่ไม่แดงแดง
เพราะว่าเขาฟาร์มแนวตั้งว่ะเขาฟาร์มแบบป่าเราด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเทนเสีย passive แล้วเทนเสีย
เฮ้ยกลางเยอะนะกลางเยอะมากกลางเยอะมาก
passive
สามวิก่อนขึ้นผมเวลสี่
ไม่มี passive เทนไม่มี passive
ไปลากก่อน
เราได้ต้องเปิดมังกรเลยปะ
เปิดดักเปิดดักเปิดดัก
ใช่เขาเปิด dark เลยไปไม่ได้แล้ว dark ไปอยู่ไปอยู่
เปิด dark
ได้หลุดไปเนี่ย
ได้เอาได้เอาได้
ฟิกเลยบนฟิกแล้วนะย้ำได้นะย้ำได้นะซับเขาไม่มาช่วยเลย
Elandorr ขีดเดียว
เฮ้ยรอรอรอเฟดไอ้นี่ปะ
เดี๋ยวได้นะ Elandorr เจ็บ
มาอยู่
โดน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 ไม่ถึงว่ะ
ไม่มีสินะห้าวิเฮ้ยระวังนะลูกแคบอ่ะ
เฮ้ย
กลางโลเล่นกลางโลเล่นกลางโลเล่น
ไม่ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ไม่ต้องเอาเลสก็ได้นะ
อะไรจะบอกมันเป็นปิดเขารีบไปเขารีบดันนะเขาดัน
เฮ้ยกลางเว็บพี่มอสพี่มอสกลางเว็บกลางเว็บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เราเยน่าเอาขวานะเยน่าไปทางขวานะทางขวา
มาอยู่ข้างบนมีอะไรปะ
เขาน่าจะชอบดักเรามากกว่า
เอเอนี่หา
บนตัวเดียว
เฮ้ยน่าจบบนนะไอ Elandorr ถ้าไม่โผล่คือเล่นบนนะ
ของเราถูกโจ
ล่าง เฮ้ยกันเลสก่อนน่าจะเกิดนะเนี่ย
บนสาม
เปิดได้
สวยเฮียสองหนึ่ง
เฮ้ยงั้นน่าจะไอ้นี่ปะเลส
บอกแล้วไหวครับไหวสบาย
กูกูเอา
เลสเลสร้อยนี่ปะเฮ้ยถึงปะมอสถึงปะ
ได้ได้ป้อมนะ
โดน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 ฟิกแล้วฟิกด้วยฟิกด้วย
ผมรีบดันบนเข้าไป
ไม่เมติผมไม่อยากห้าวเลย
ไอ้นี่มาฟิกแล้วนะไอ้
หกห้าห้าหกห้าห้า
เดี๋ยวเราตีก่อน เลสก่อนได้
ก็ผมตาย
เฮีย
แล้วก็ ฟิกเปิดเลย
เราแล้ว
ตรงนั้นเป็นไงวะ
ไอ้ดีแลกมาจากไอ้พุ่มข้าง
มาเล่นผมกับเพื่อน
お前はもう死んでいる。
พี่วีตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เปิดก่อนนะ
โอเคโอเค
เปิดเลย
หกห้าห้านะฟิกแครี่
ให้กิดย้ำย้ำแต่บนก็ได้นะไม่ต้องสลับ
โอเค
ๆโอเค
ทีหน้าสิบเปอร์
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาได้เอาซ้ายนะมาได้เอาซ้ายนะปล่อยละ
เข้าได้มาเข้าได้
เออมาแล้ว
ติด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 
ไปตีมา
รู้ว่ารู้ว่าเหมือนของแข็ง
Surprise, motherfucker.
มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะมาโคตรไวเลย
ต้องปล่อยอ่ะไม่มองเห็นอะไรเลย
The stronger the vanguard.
Dark Slayer has been defeated.
ก็ได้พีตาย
เอาว่ะ
ไปบนเยอะไปบนเยอะไปบนเยอะ
เอาละป้อมบนได้
เล่นกลางต่อได้ เฮ้ย ดอยเข้าไปได้ดอย
ใครอยู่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 
หมดหมด
ติดเลสติดเลสติดสโลติดเลสติดเลสสโล
ข้างหลังแล้วผมไม่ต้อง
แหลกแหลกแหลกสวยเฉียบ
ได้ล่าง
เดี๋ยวเราลงไป
ดันดันขึ้นมาดันขึ้นมาได้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจน่าเพิ่งเกิดนะ
ก่อนนะ
กูจะตาย
tower.
Compassion is reserved for the strong. Hit the mark.
Holy Dragon has been defeated.
มันสูงนะบอลเนี่ย
ดันดอยอยู่เลส
เอ็นเอดอม
อยู่เลสอยู่เลสเลสมันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอายีน่าเอายีน่าเอายีน่า
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ก็อยู่
ผมตาย เฮ้ยตายได้นะเนี่ย enzo เนี่ยเฮ้ย Elandorr เนี่ย อบหลบ
An ally has been defeated.
ไปเอาเลยพี่
ไหวไหวไหวได้ไหวได้ไหวสวยสวยได้ระเบิดสวยมากได้หมดได้หมด
เฮ้ยไปพี่เจมส์ Elandorr ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยีน่ามาไม่มีฟิกไม่มีฟิกไม่มีฟิก
ตันแล้วตันแล้ว
ติดสโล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 ผมไม่ถึงวะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ไอ้ตัดล่างอยู่ตัดล่างอยู่
ติดแล้วติดแล้วติดสโลแล้วติดสโลแล้วขอขอทีนึงทีนึงครับ
เดี๋ยวเว็บ
ผมไม่มี stamina จริงอ่ะมีโดนละ กลางกลาง
เล่นยาวได้เลยเนี่ย
เล่นกลางปะ
ได้เลย
เล่นกลางเอาเอาบาแลกก่อน
มีไม้อีกรอบแล้วเล่นมาได้
เล่นได้นะเมียน
There is no other
Your team has destroyed a tower.
เอางั้นเลยเหรอ
ไป
ป้อมล่างได้นะ
มันเดี๋ยว
Team has destroyed a
ได้ถอยก็ดี
ถอยถอยนะถอยนะไม่มีอะไรแล้วเล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้ถอยนะ
เอาดาก็ได้นะ
ผมไปเอาเลสนะผมไปเอาเลสนะ
บูมันกี่โมงวะ
ขึ้นแล้วขึ้นดีเลยขึ้นดี
นี่นี่นี่พี่เจมส์พี่เจมส์
เห็นแล้วเห็นแล้วน้องกิตพี่วิ่งมาเฮ้ยเยอะน้องกิต
ไม่ไม่เอาไม่ไม่ไม่เล่นนะถอยนะ
สาม
ถ้าลำก็แหลก
รอดอรีเรื่อยก่อน
รีกัน
รอรอ reset แล้วปล่อยบนเล่นบนอ่ะจบแล้ว
เดี๋ยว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 พี่ค้ำให้น้องรอแป๊บ
อยากไปครับพี่
ได้เลยครับพี่ชายผม
ชอบเลยชอบเลย
เล่นหมา
ซ้อมนี่ชอบเลย
ไอ้ที่ชอบเล่นมา
กูอย่างชอบ
doyser ชอบเล่นม้านี่นะ
ผมผมไม่ได้แค่เล่นไม้เดียวนะผมเล่นท่าหมาด้วยนะ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยวิกใช่ไหมพี่
วิกวิก เดี๋ยวเป็นม้าท่าหมาแล้วก็มีดาบฟ้าด้วยไงสุดยอดละคองจอง
โอ้โห
แกมันเกียร์บนนะ
ไอ้คน
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
สี่ห้ามันสี่ห้าไม่สี่ห้า
เฮ้ยมันออกนอกบ้านออกนอกบ้าน
ไอ้ผม
เกี่ยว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 เอ็นเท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 น
ผมค้ำผมค้ำแล้วผมค้ำค้ำค้ำล้านค้ำล้านตัวค้ำล้านตัวผมค้ำอยู่ผมค้ำอยู่ผมลงไม่ทันแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ได้วะเอ้ยโอ้เสียดายเอาไปผมลงไม่ทันผมลงทำได้ครับได้สิบล้านได้
ไปเล่นได้ปะ
เฮ้ยยีน่าเข้ายีน่าเข้าไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เหลือฟิกอีกเหรอวะ
กูดึงเทนมาก่อนแล้วกัน
สโลสโลสโล
เอาแล้ว
เคลียร์ล่างกันนะกูเคลียร์ล่างให้แล้ว
ครับใช่เหรอวะมันติดโล่ติดโล่
ลงไม่ทันอ่านาทีบาปจริง
มามาเคลียร์แล้วเคลียร์ล่างให้แล้วให้ไปเอาเลน
ลงไม่ทันอีกแล้ว
มีฮิวไหมไหมดึงมา
โดนพี่วียิงแตกเลย
สามวิเมียนติมอสเกี่ยวโดนได้
มันพลิกไปยังไงเทียนะพลิกแล้ว
นี่พลิกแล้วพลิกแล้ว
นี่แหลกไม่มีโล่นะ
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยยิง
โดนนี่แหละโดนเฮ้ยมันพลิก
ไม่เอามาถอยกันถอยกัน
ผมทำผมทำกลาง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 
ขึ้นบนได้
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
ขึ้นบนไหมขึ้นบน
ขึ้นบนได้นะ
ผมวิ่งให้ผมวิ่งให้บนน่ะ
สกิล
เวฟเป็นกองโคตรเยอะเลย
ศูนย์ด้วยเกณฑ์กับดีแลก
มาหน่อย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 พี่พี่ก๊อตพี่ก๊อตตามมาหน่อยไม่ทันเลยมันเสียไว้พี่เกี่ยวรถคันหนึ่งนะเดี๋ยวรถคันหนึ่งนะพี่เจมส์เกี่ยวได้นะมันไม่มีฟิกด้วย
ตีแล้วตีแล้วแตกแล้ว
มันจะบีบ
มันจะบีบมันจะบีบมันจะบีบเราสามทางแล้ว
ระวังโดนยีน่าระวังยีน่าเอลเอลขวา
ไม่ไม่นั่นโผล่แล้วโผล่กลางนั้นแล้วกูกูเอาขวาให้กูเอาขวาให้
Hit the mark. There is no
ไม่มีฟิกเปลี่ยน
เทนโดนเทนโดนเทนโดนไม่มีฟิก
เฮ้ยไม่ครบนะสี่สี่
ยีน่าอยู่ไกลยีน่าอยู่ไกลนะ
ผมใช้ผมใช้เทนได้ผมใช้เทนได้ตาย
ตาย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 
แค่นี้ก่อนก็ได้ถอยมาถอยมาตั้ง
ดาร์กไหมดาร์กไหมดาร์กไหม
แป๊บนึง
ไม่มีตัวมันไม่มีตัวเปิดพุ่มให้แล้วอ่ะ
ดาร์กได้นะเดี๋ยวดอยหาตัว
แป๊บนึงดูแลกิน
เล่นกันเล่นกัน
ยีน่ายีน่าเมื่อกี้โผล่หลัง
โผล่มันโผล่ซ้ายอ่ะ
ยีน่ามาขวา
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยกูว่าเขาจะเล่นนะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้เล่นไม่ได้ตีเลย
โดนโดนฉีดครับมีฉีดปะวะ
ไม่มีไม่มีเพื่อนยีด้าเพื่อน
ไม่ไม่ได้ฉีดไอ้นี่ดีแลก
ดีแลก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันฉีดมาล้านเนี่ยรู้เรื่องเลย
โหนะ
เนี่ยไม่เห็นเลือดมันจะเล่นยังไง
ไอ้เหี้ย
มันมีนะพี่มันเคยทำได้นะพี่ตัวเนี้ย
มันไม่เคยทำได้ไง
เออมันเคยทำได้นะพี่
มันสามสี่พันเลยนะเว้ย
เล่นแบบเบาๆอ่ะ
เอาเอาเอา
Is closer to those who ask for more help.
โอ้ยเหี้ยฮุกหลุดรัว
ใจเย็นนะพี่ตัดบอลอยู่
ใช่
เอาไปแล้ว
แหลม
เข้าไปแล้ว
Hit the mark.
ออกก็ได้
แหลม
นี่แหละโดนยกออกมานี่แหละโดนยกออกมาไม่มีฟิก
แล้วยีน่าหมดแล้วยีน่าหมด
อ้าวกูตายเหี้ยเขียวหาย
มันแบบแปลกๆนะเพื่อน
แตก
แปลกจริงมันไม่ตายเลยถอย
ถูกโจมตี
เกิดทันเกิดทันเกิดทัน
Your tower has been destroyed.
เหมือนจะอยากกลางโลเอ็น
ใช่ใช่เขาจะกลางโลเล่น
ยันดอยจะตายเดี๋ยวเว็บไปเฉยก็ได้นะ
ได้ไปโอได้ไปโอได้โอได้โอได้โอ
โอ้ยผมตายเหี้ยดาบใหม่กูไม่มีพลังพอว่ะ
ไม่มีคลิปนะมีคลิปนะ
ยีน่ายีน่าพี่ยีน่ายีน่ายีน่า
เออไม่มี skill ไม่มี skill
ร้อย
เรียบร้อย ไม่นะสามทางของเรา เย่
โคตรไหว
เอากูไปได้อยู่วะพี่ขนาดนั้น
แย่น้องกิดโดนแปลงร่างสวดทีเดียวแตกเลย
เออ
ทีหน้า
เข้มจังวะ
มาไหววะ
เหยียบไปสามรอบทีหน้าไปตาย
น้าผมไม่คึกพอ
เราใช้คำว่าคึกไปหน่อยไหม
เราใจร้อนน่ะ
เราใช้คำว่าคึกไปหน่อยดีกว่า